อะไรนะ
พูดถึงการเป็นพรีเซนเตอร์ของ Cathy Doll
อ๋อพูดออกนี้เลยนะ ก็เป็นพรีเซนเตอร์เกี่ยวกับของ Cathy Doll เนาะก็ดีใจมากๆแล้วเป็นเกียรติมากๆครับว่าที่เราได้เป็นตัวแทนของCathy Doll Bright Up เนี่ยครับก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วก็จะทำให้เต็มที่ครับแล้วก็อย่าลืมผมดีใจกับความสำเร็จของ Cathy Doll 10 ปีด้วยครับ
อย่างผลิตภัณฑ์ของเรานี่มันคือยังไงบ้างคะผลิตภัณฑ์ที่เราเป็น
ผลิตภัณฑ์เราเป็นตัวไหน
ผลิตภัณฑ์ของผมก็คือจะเป็น Cathy Doll Bright Up Day Cream และ Sleeping Mask นะครับก็คือเป็นครีมกลางวันแล้วก็ครีมสูตรมาร์กกลางคืนเนาะครับก็คือครีมกลางวันจะทำให้ผิวกระจ่างใสแล้วก็ดูดีมีออร่า แถมยังปกป้องเราจากแสงแดดเพราะมี SPF 15 ด้วยนะครับส่วน Sleeping Mask ก็จะเป็นสูตรมาร์กกลางคืนหลังล้างหน้าเรามาร์กนี้ไว้ไม่ต้องล้างออกนะครับก็จะสามารถกู้ผิวหน้าโทรมอย่างเร่งด่วนได้เติมความชุ่มชื้นถ้าผิวหน้าแห้งกร้านก็กลับมาดูมีออร่าได้ครับ
จริงๆเราดูแลผิวหน้าเราเยอะขนาดไหน
คือด้วยความที่ผมอาจจะเป็นผู้ชายเนาะอาจจะไม่ได้แบบดูแลผิวหน้าที่เยอะขนาดนั้นแต่ผมรู้สึกว่า Cathy Doll สูตร Bright Up เป็นสูตรที่สำหรับคนที่ไม่มีเวลาด้วยก็คือถ้าเรารีบเราก็สามารถใช้2ตัวเนี้ยครบจบทั้งกลางวันและกลางคืนเลยครับแล้วก็สามารถดูแลผิว
เพิ่มแล้ว
ใช่ครับหรือว่ามีแบบซองที่เวลาเราไปเที่ยวเราพกแบบซองไปเราก็ยังดูแลผิวหน้าให้กระจ่างใสได้ด้วยตั้งแต่ทั้งกลางวันและกลางคืนอะไรอย่างนี้
เรียกว่าผู้ชายกับเครื่องสำอางมันก็ไม่ได้แบบยากขนาดนั้น
อ๋อไม่ได้ยากครับใช่ครับ
ฝากผลิตภัณฑ์หน่อยค่ะ
ก็ยังไงฝากผลิตภัณฑ์ Cathy Doll Bright Up Day Cream SPF 15 X50 Pure White นะครับแล้วก็ Cathy Doll Bright Up Sleeping Mask ด้วยนะครับก็เป็นสูตรกลางวันกลางคืนยังไงก็ไปทดลองใช้ดูได้นะครับยังไงฝากด้วยนะครับ
แล้วนี่ล่าสุดเป็นโควิดมาใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างเอ่ย
เป็นโควิดมาก็ ผมว่ารู้สึกว่าเราได้รีร่างกายในตัวเองระดับหนึ่งเนาะ คือเหมือนแบบว่าเราแบบ ได้พักผ่อนเป็นเวลานานอะไรเงี้ยแบบว่าอาจจะได้พักเป็นเวลานานก็คือแบบได้นอนเยอะขึ้นอะไรประมาณนี้แต่รู้สึกว่ายังมีอาการที่ อาจจะเป็นลองโควิดอยู่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคแก่การทำงานและการใช้ชีวิตผมขนาดนั้นเพราะว่ามันอยู่ในปัจจัยที่ผมยังสามารถหลีกเลี่ยงมันได้อยู่เช่นอาการคันคอเล็กๆน้อยๆหรือว่าจะเป็น เรื่องของ
ระบบหายใจมี
ใช่มีเช่นแบบเวลา ร้องเพลงมากๆอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบ่งวรรคหายใจดีๆแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นอุปสรรคแก่การทำงานหรือว่าการร้องเพลงอะไรต่างๆผมขนาดนั้น
ย้อนไปตอนโควิดเราอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ลองโควิดหรือว่าหลัง
ตอนที่เป็นโควิด
ต้องเป็นโควิดรู้สึกว่า ก็เป็นอาการที่รู้สึกอาจจะเจ็บคอบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
แต่ก็ไม่ได้หนัก
ใช่ก็ไม่ได้หนักครับก็ประมาณช่วงแรกๆก็อาจจะรู้สึกว่าเราป่วยแล้วเราต้องการพักผ่อนประมาณนี้แต่ว่ารักษาตามอาการก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆอะไร
สำหรับตัวเดวิดคุยส่งผลให้ลองโควิดเหรอคะเกี่ยวกับเรื่องเสียงโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ก็รู้สึกว่ามัน มันส่งผลเกี่ยวกับเรื่องเสียงก็จริง แต่ว่าถามว่าโดยตรงและ หรือว่ามี damage กับเรื่องเสียงอะไรขนาดนั้นไหมยังก็ไม่ครับ เพราะว่า
เรียกว่าอาจจะแค่ระบบหายใจ
ใช่คือเราหลีกเลี่ยงได้ เช่นแบบเราอาจจะเว้นวรรคหายใจดีๆ หรือว่าเราอาจจะต้องดื่มน้ำให้มากขึ้นบ้างนิดหน่อย เพื่อให้การใช้ชีวิตของเรายังดำเนินไปได้ปกติและการทำงานด้วย
หมอแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
แนะนำ
คุณหมอแนะนำยังไงบ้าง
แนะนำเรื่องการดูแลเรื่องอาการลองโควิด
ให้รับมือกับการเป็นลองโควิดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็คือ ทานน้ำเยอะๆ แล้วก็อาจจะเป็นแบบ ฉีดพ่นคอยังต้องทำอยู่อะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราจะต้องบรรเทายาบางตัวลงประมาณนี้ แต่ว่าก็ยังดูแลแบบว่าเป็นพิเศษหน่อย ก็คือการกินอาหารให้ครบหนึ่งแล้ว การพักผ่อนแล้วก็ อาการกินน้ำให้ครบด้วยประมาณนี้ครับ
แต่เวลาวิ่งออกกำลังกายอะไรเงี้ยกระทบไหม
เหนื่อยอะไรอย่างงี้ไหม
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่ไม่คือมันไม่ได้เป็นขนาดนั้น
อ๋อยังไหวอยู่
ผมรู้สึกว่าตอนนี้กำลังเริ่มที่จะรู้สึกว่าหาย100%ได้
ตัวเดียวกลัวไหมครับเพราะหลายคนบอกว่าเป็นแล้วก็ยังจะติดอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีความรู้สึกอาจจะกังวลบ้าง
ทำงานแบบ
แต่ว่าเราก็ต้องทบทวนว่า คือเราสามารถดูแลตัวเองอะไรได้บ้างเนาะเช่นแบบว่าเรากินน้ำให้เยอะออกกำลังกายหรือว่าดูแลตัวเองถึงดูแลผิวด้วยนะครับ <laughs> เป็นไงก็ต้อง
แล้วหนึ่ง
ใช่ครับ
ได้
ก็ดูแลให้เต็มที่ของเราเนาะแล้วก็ยังไง ใส่แมสบ่อยๆแค่นั้นเองครับล้างมือแอลกอฮอล์
ดิวค่ะมี
กระแสตอบรับซีรีส์ค่อนข้างดี
อ๋อเอาพูดถึงพี่เรนหรือว่าเป็นในซีรีส์ก่อนดีฮะ
ในซีรีส์
กระแสตอบรับของซีรีส์ก็เป็นที่พอใจของพวกผมมาก ๆ เลย เพราะว่า เนื่องจากเรา ความคิดเล็กๆของผมอะแล้วก็พวกพี่คือวางไว้ว่าเราอยาก represent เนื้อเรื่องของ F4 แล้วก็ตัวละครของ F4 ทั้งที่4คนออกมาได้ชัดเจนที่สุด แล้วคือความสำเร็จแรกที่ผมรู้สึกได้ว่า ดีใจก็คือแฟนๆเขาดู F4 แล้วเขาสามารถแยกออกได้ว่า character ของผู้ชายทั้ง4คนเนี่ยรวมถึงตัวกอย่าแล้วก็ตัวอื่นด้วย มี character ที่แตกต่างกันยังไง แสดงว่าเราสามารถแบบ ทำเป้าหมายของเราอย่างแรกให้สำเร็จก็คือ represent ความเป็น character และเอกลักษณ์ของ F4 มาได้ครบทั้ง4คน รวมถึงอยู่ในเนื้อเรื่องที่ ซับซ้อนแล้วว่า ซับซ้อนแล้วก็เดาทางไม่ได้ ก็รู้สึกดีที่แฟนๆเขาดูแล้วติดตามกับมัน มีความคิดเห็นหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดกัน แล้วก็ลุ้นไปตามกับมัน และผูกพันกับตัวละคร ซึ่งผมคิดว่านี่เป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในฐานะนักแสดงของพวกเราครับ
งานเพลงงานเพลง
ของตัวผมใช่ไหมครับ ก็งานเพลง ให้พูดถึงงานเพลงเนาะ ก็งานเพลงของผมก็เพิ่งออกไปครับ In the Wind ครับ แล้วก็อ่ะมีเพลงรวมที่แบบว่าเราร้องกัน4คนก็มีครับ แล้วรู้สึกว่าช่วงนี้ก็ งานทางด้านเพลงอ่ะชอบเป็นพิเศษนะ
เออ
เพราะว่าเพิ่งมา
ทำไมอ่ะ
เหมือนเพิ่งเราเพิ่งมาตอบคำถามตัวเองได้ เมื่อไม่นานมานี้ว่าสิ่งที่ชอบนอกจากอาจจะเป็นวาดรูปของสมัยก่อนอะ ก็คงเป็นเรื่องเพลงเพราะพอเรามาคิดย้อนสมัยเด็กๆเราเวลาเราวาดรูปอย่างเงี้ย เราอะฟังเพลงตลอดถูกไหมเราหรือว่าเวลาเราดู YouTube ประมาณนี้เนาะ เราก็ดูรายการเพลงเรื่อยๆจนวันหนึ่งอะพอเรามาร้องเพลงอะตอนแรกก็ร้องไม่ได้หรอกแต่ถามว่าสนุกและรักไหมสนุกจนมารู้ตัวอีกทีเราก็พัฒนาไปเรื่อยๆเนาะแล้วแบบว่าทั้งพัฒนาเรื่องการตั้งแต่อัดเพลงเรียนแล้วก็การ perform อะไรเงี้ยก็รู้สึกสนุกไปกับมันนะตอนนี้มีความสุขกับการร้องเพลงเหมือนกันครับ
มีคนเขาแซวแบบอยากรู้ว่าเราสูงเท่าไหร่มีปัญหากับการใช้ชีวิตไหม
สูงเท่าไหร่ล่ะครับคือ รู้สึกว่า ใช่ปัญหาอย่างแรกในการใช้ชีวิต คือผมเจอคำถามนี้บ่อยมาก
เขินไหมเขินไหมจริงๆอะจริงๆอะหล่อสูงแล้วหล่อ
คือ ครับแต่ว่าแบบ คือมันจะเจอคำแบบเวลาเราไปเจอคนแปลกหน้าอะไรอย่างเงี้ยเขาอย่างแรกเขาจะมองแบบ หูเราสูงเท่าไหร่เนี่ยคำถามต่อมาคืออะไรรู้ไหมครับ พ่อแม่สูงไหมเล่นบาสหรือเปล่ากินอะไรอะไรประมาณนี้ซึ่ง เราอาจจะต้องตอบคำถามซ้ำๆแต่ว่าช่วงหลังอาจจะแบบคิดว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยนคำตอบบ้างละให้มันมีมุกตลกมากขึ้นเช่นแบบว่า
เราตอบว่าอะไรอย่างว่าไง
อ๋อพ่อแม่ผมสูงครับหรือว่าแบบบอกว่าคือผมไม่ได้เล่นบาสนะแต่ว่าเหมือนแบบว่า ผมไม่ได้ห่มผ้าตรงข้างหลังแล้วทำให้เท้ามันยืดมั้งอะไรเงี้ย
มันทำได้จริงเหรอวะ
อันนี้เป็นมุกเฉยๆครับอาจจะเป็นมุกตลกที่แบบแซวเล่นกับเพื่อนประมาณนี้ประมาณนี้